สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นจากข้อมูลที่เรามีกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้ยินบ่อยนัก แต่สำคัญมากๆ คือเรื่องภาวะคิดถึงบ้านครับ โดยเฉพาะในกลุ่มพี่น้องแรงงานต่างด้าว จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเหงาธรรมดานะครับ แต่เป็นสภาวะทางจิตใจเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรกันแน่ ส่งผลยังไงบ้าง โดยเฉพาะกับการทำงาน แล้วก็เอ่อมีทางออกอะไรที่เอกสารแนะนำไว้บ้าง
ใช่ค่ะ เรื่องภาวะคิดถึงบ้านนี้เป็นความท้าทายทางจิตใจที่สำคัญมากๆเลยนะคะ มันเกิดจากการที่ต้องเอ่อต้องห่างจากบ้าน จากครอบครัว จากสิ่งที่คุ้นเคยนานๆนะคะ มันกระทบความรู้สึกสุขภาพจิตโดยตรงเลย
ครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า ในเอกสารเนี่ยระบุอาการไว้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ มีทั้งทางใจ อย่างแบบว่ารู้สึกโดดเดี่ยวมากๆ วิตกกังวล เครียดสะสม บางทีก็อาจจะไปถึงขั้นซึมเศร้าได้เลย
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็มีอาการทางกายด้วยนะคะ ที่ข้อมูลพูดถึง อย่างเช่น อ่อนเพลีย ไม่มีแรง นอนไม่หลับ หรือหลับหลับตื่นตื่นๆบางคนก็เบื่ออาหารไปเลย หรือภูมิคุ้มกันในร่างกายอ่อนแอลงก็มีค่ะ
หูฟังดูมีผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งกายทั้งใจเลย
และที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ข้อมูลชี้ให้เห็นคือ มันเชื่อมโยงโดยตรงกับเรื่องประสิทธิภาพการทำงานเลยค่ะ พอสภาพจิตใจไม่โอเค สมาธิมันก็หายไปใช่ไหมคะ ทีนี้เอ่อการทำงานผิดพลาดก็เกิดง่ายขึ้น คุณภาพงานโดยรวมมันก็ตกลงค่ะ
ครับ ยิ่งถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงๆ อย่างเช่นงานก่อสร้างหรือการควบคุมเครื่องจักรเนี่ย ข้อมูลระบุว่าความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุก็สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แถมยังอาจจะส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานได้อีก คือบรรยากาศในที่ทำงานอาจจะตึงเครียดขึ้น
อืม จริงด้วยครับ มันกระทบเป็นลูกโซ่เลย ทั้งตัวคนทำงานเอง ทั้งผลงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วย แล้วในเอกสารมีพูดถึงวิธีรับมือหรือทางแก้บ้างไหมครับว่า ตัวพี่น้องแรงงานเองพอจะทำอะไรได้บ้าง
มีค่ะ เอกสารก็พูดถึงเรื่องพื้นฐานที่พอจะทำได้นะคะ อย่างเช่น พยายามติดต่อครอบครัวสม่ำเสมอถ้าช่องทางอำนวย หรือลองหากลุ่มเพื่อน หาคนที่พูดคุยภาษาเดียวกัน วัฒนธรรมใกล้กัน สร้างเป็นชุมชนเล็กๆขึ้นมา หากิจกรรมหรืองานอดิเรกทำในเวลาว่างก็ช่วยให้รู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลงได้ค่ะ
ครับครับ แต่ฟังดูแล้วลำพังแค่ความพยายามของตัวเองอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ บทบาทของนายจ้างนี่น่าจะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ จากข้อมูลที่เรามี
ใช่เลยค่ะสำคัญอย่างยิ่งเลย ข้อมูลเน้นมาก ๆ ว่าการที่นายจ้างแสดงความเข้าใจ คือเปิดใจรับฟังหรือมีช่องทางให้พวกเขาสามารถปรึกษาได้ง่าย ๆ เนี่ยช่วยได้เยอะมาก
ครับ
รวมถึงการอำนวยความสะดวกเรื่องการติดต่อสื่อสารกับบ้าน หรือเออการสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นบวก อย่างเช่น อาจจะมีกิจกรรมสันทนาการง่าย ๆ ทานอาหารร่วมกันบ้างเป็นครั้งคราว สิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ละค่ะ ที่ช่วยลดความรู้สึกแปลกแยก สร้างความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของที่ทำงาน ซึ่งดีต่อสภาพจิตใจมาก ๆ ตามที่ข้อมูลบอกไว้
การสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนทางใจนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ และมีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากในข้อมูลคือเรื่องความมั่นคงทางกฎหมาย การที่แรงงานมีเอกสารต่างๆ ถูกต้องครบถ้วน ทั้งวีซ่าใบอนุญาตทำงานเนี่ย ทำไมเรื่องนี้ถึงถูกเชื่อมโยงเข้ามากับภาวะคิดถึงบ้านด้วยครับ
อ๋อ ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากค่ะ คือตามข้อมูลนะคะ การที่พวกเขามีเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย มันเหมือนกับยกภูเขาลูกใหญ่ออกจากอกเลยค่ะ ความกังวลหลักๆ เรื่องกลัวว่าจะถูกจับกุมหรือถูกส่งตัวกลับเนี่ยมันหายไป
อ่า ครับ
พอความกลัวความกังวลตรงนี้มันเบาลง พวกเขาก็จะมีพื้นที่ในใจมากขึ้นนะคะ ที่จะไปจัดการกับความรู้สึกคิดถึงบ้าน ความเหงาหรือความเครียดอื่น ๆ ได้ดีขึ้น พูดง่าย ๆ ก็คือ ความมั่นคงทางกฎหมายเนี่ยมันเป็นเหมือนรากฐานความมั่นคงทางใจอย่างหนึ่งเลยทำให้พวกเขามีพลัง มีสมาธิไปดูแลสุขภาพใจด้านอื่น ๆ ต่อไปได้ค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ เหมือนพอความกังวลใหญ่เรื่องสถานะมันคลี่คลายลงไปได้เปราะหนึ่ง ก็มีเรี่ยวแรง มีกำลังใจไปรับมือกับเรื่องอื่น ๆ อย่างภาวะคิดถึงบ้านได้ดีขึ้น งั้นสรุปได้ว่าภาวะคิดถึงบ้านนี่เป็นเรื่องจริงจังนะครับ กระทบทั้งสุขภาพใจ สุขภาพกาย แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานด้วย การรับมือก็ต้องอาศัยความร่วมมือหลาย ๆ ส่วน ทั้งจากตัวพี่น้องแรงงานเอง การสนับสนุนจากนายจ้างที่เข้าใจ และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือรากฐานเรื่องความมั่นคงทางกฎหมาย
ถูกต้องเลยค่ะ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ยนะคะ มันก็ชวนให้เราคิดต่อไปอีกนิดนึงค่ะว่า นอกเหนือจากการรับมือในระดับบุคคล หรือการสนับสนุนจากนายจ้างแล้วเนี่ยเอ่อทัศนคติของสังคมในวงกว้าง หรือนโยบายภาครัฐที่ส่งเสริมการปรับตัว การอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ มันจะสามารถเข้ามาช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยว ซึ่งเป็นแกนหลักของปัญหานี้ ให้กับผู้คนที่ต้องมาทำงานไกลบ้าน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องมองในภาพที่กว้างขึ้นต่อไปค่ะ